สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ การพบพระเจ้าที่เบธเอลเป็นจุดเปลี่ยน ท่าทีชีวิตของยาโคบครับ ยาโคบพูดว่า ถ้าพระเจ้าทรงอยู่กับข้าพเจ้าประทานอาหารให้กิน และเสื้อผ้าให้สวมใส่ จนข้าพเจ้ากลับถึงบ้านของบิดาด้วยความปลอดภัย พระยาเวห์จะทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ความรู้สึกผิดในการหลอกพ่อกับพี่ชาย ความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการแย่งชิงสิทธิบุตรหัวปี คงยังอยู่ในความคิดของยาโคบในวันที่เขาหนีออกจากบ้านครับ ยาโคบหนีออกจากบ้านเพราะความโกรธแค้นของพี่ชาย แต่เขาต้องเสี่ยงภัยอันตรายในการเดินทาง ยาโคบกลัวว่าจะไม่มีอาหารกิน ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ ก่อนพบพระยาเวห์ที่เบธเอล ยาโคบกลัวว่า พระเจ้าจะไม่อยู่กับเขา เพราะเขาเป็นคนไม่ดี เป็นคนหลอกลวงครับ แต่เมื่อพระยาเวห์ทรงปรากฏและให้คำมั่นสัญญากับยาโคบ การเดินทางจากเบเชบา ผ่านเบธเอล ไปสู่เมืองฮาราน ก็เปลี่ยนไปครับ ยาโคบเดินทางต่อไป ถึงแผ่นดินชาวตะวันออก คำว่าเดินทางต่อไป ภาษาฮิบรูแปลว่า ยาโคบยกเท้าขึ้น แล้วเดินทางต่อไป ซึ่งเป็นอากับอาการกริยาที่ไม่ปกติครับ เป็นการสื่อว่ายาโคบได้เข้าสู่บทใหม่ของชีวิตครับ จากเบธเอล ในที่สุดก็มาถึงบ่อน้ำ แห่งเมืองฮาราน ยาโคบเห็นบ่อน้ำกลางท้องทุ่ง มีแพะแกะ3 ฝูง นอนอยู่ข้างบ่อน้ำ เป็นบ่อที่เขามาตักน้ำให้แพะแกะกิน มีหินปิดปากบ่อนั้นอยู่เป็นก้อนหินใหญ่ ยาโคบถามผู้เลี้ยงแกะว่า พี่น้องเอ๋ย เจ้ามาจากไหน คนเหล่านั้นก็ตอบว่า เรามาจากเมืองฮาราน ก่อนออกจากบ้าน อิสอัคสั่งยาโคบว่า จงไปยังแคว้นปัดดานอารัมเถิด ไปที่บ้าน เบทูเอล บิดาของแม่ของลูก จงแต่งงานกับหญิงที่นั่น ซึ่งเป็นลูกสาวคนใดคนหนึ่งของลาบัน พี่ชาย แม่ของลูก ยาโคบไม่รู้ว่าตัวเองเดินทาง ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ ยาโคบก็ถามคนเลี้ยงแกะว่า ท่านรู้จักลาบันบุตรของนาโฮหรือไม่ เขาก็ตอบว่ารู้จัก ยาโคบคงมีใจชื่นขึ้นมาทันทีครับ เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังประสบความสำเร็จในการเดินทางไกลครั้งนี้ ยาโคบถามต่อว่า ลาบันสบายดีหรือ เขาตอบว่าสบายดีต้องไม่ลืมนะครับว่าการติดต่อสื่อสารระหว่างฮาราน กับเบเอลเชบา ซึ่งอยู่ห่างไกลหลายร้อยกิโลเมตร เป็นเรื่องซึ่งเป็นไปไม่ได้ในสมัยนั้นครับ ตั้งแต่วันที่นางเรเบคาออกจากปัดดานอารัม ไปแต่งงานอาศัยกับอิสอัค ในดินแดนคานาอัน พวกเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยครับ หลายปีที่แล้วอับรามส่งคนใช้เดินทางด้วยอูฐ มาที่ปัดดานอารัม เพื่อหาภรรยาให้อิสอัค ในวันนั้นบ่อน้ำ ก็เป็นจุดพบเช่นกันครับผู้รับใช้นำอูฐ10ตัว บรรทุกของกำนัลทุกชนิดของนาย แล้วออกเดินทางไปยังเมืองที่นาโฮอาศัยอยู่ ในแคว้นเมโสโปเตเมีย เมื่อเขามาถึงก็ให้อูฐหมอบลงข้างๆบ่อนอกเมือง เวลาเย็นวันนั้นเป็นเวลาที่บรรดาผู้หญิง ออกมาตักน้ำ ในขณะที่ยาโคบกำลังสอบถามถึงลาบันอยู่นั้น นางราเชล ก็กำลังเดินทางมาที่บ่อน้ำคนเลี้ยงแกะก็บอกยาโคบว่า ราเชลบุตรสาวของลาบัน กำลังต้อนแพะแกะมาโน่นไง ยาโคบจึงพูดว่า ขณะนี้ยังวันอยู่มากยังไม่ถึงกำหนดเวลาต้อนแพะแกะมารวมกัน จงตักน้ำให้แพะแกะแล้วพามันกลับไปกินหญ้าก่อนก็ได้ ผู้เลี้ยงแกะก็ตอบว่าเราทำไม่ได้ จนกว่าแพะแกะทุกฝูงจะมาพร้อมกัน แล้วก็มีผู้กลิ้งหินออกจากบ่อ เราจึงจะตักน้ำให้แพะแกะกินได้ เราพบคำว่าหิน หลายครั้งในการเดินทางของยาโคบครับ ยาโคบนอนหนุนหิน ที่เบธเอล ยาโคบใช้ก้อนหินเป็นสัญลักษณ์ ของการทรงสถิตของพระเจ้าวันนี้ที่ฮารานมีหินหนัก ตั้งปิดปากบ่อเอาไว้ครับ หินหนักปิดปากบ่อไว้ เพื่อไม่ต้องการให้บุคคลภายนอก เข้ามาใช้น้ำโดยไม่จ่ายราคาครับ อีกอย่างหินปิดกั้นเพื่อไม่ให้สิ่ง สกปรก ตกลงไปในบ่อ แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุไม่ให้คนหรือสัตว์ตกลงไปครับ หินใหญ่ต้องใช้แรงผู้ชาย 2-3 คนครับ เพื่อจะยกก้อนหินขึ้นได้ และก็จะยกตามเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้นครับจากเด็กที่เคยติดแม่ อยู่แต่ในเต็นท์ เวลานี้ยาโคบยืนอยู่ที่ปากบ่อน้ำเมืองฮาราน เขากลายเป็นคนเข้มแข็งกล้าหาญ มีกำลังมหาศาลอย่างเหลือเชื่อครับ พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงยาโคบทั้งจิตใจ และก็พลังกาย ในการเดินทาง ยาโคบยกก้อนหินหนักใหญ่ออกจากบ่อ ได้โดยลำพังคนเดียวครับ หรือเป็นเพราะว่ายาโคบต้องการที่จะสร้างความประทับใจ ให้กับนางราเชล ว่าเขาแข็งแรงก็เป็นได้ครับเมื่อยาโคบเห็นนางราเชลบุตรหญิงของลาบัน ลุงของตนกำลังต้อนแพะแกะ ของลาบันมาเขาก็เดินไปที่บ่อ กลิ้งหินออกจากปากบ่อ แล้วตักน้ำให้แพะแกะของลาบัน ลุงของตน หิน ที่ยาโคบใช้หนุนนอนที่เบธเอล ทำให้ท่านพบกับพระเจ้าหินใหญ่ที่ปากบ่อเมืองฮาราน ทำให้ยาโคบพบภรรยาคือนางราเชลครับยาโคบจบนางราเชลและก็ร้องไห้เสียงดัง ยาโคบบอกราเชลว่าเขาเป็นญาติของบิดาของนาง เป็นบุตรของนางเรเบคา นางราเชลจึงวิ่งไปบอกบิดา เมื่อลาบันได้ยินข่าวยาโคบบุตรของน้องสาว เขาก็วิ่งออกไปต้อนรับสวมกอด จูงยาโคบแล้วพามาที่บ้าน ยาโคบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ให้ลาบันฟัง ลาบันจึงพูดกับยาโคบว่าเจ้าเป็นหลานของลุงจริงๆยาโคบพักอยู่กับลาบัน1 เดือน เมื่อยาโคบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น คงรวมไปถึงการที่เอซาวโกรธที่จะเอาชีวิตของยาโคบด้วยครับคนใช้ของอับราฮัมเดินทางด้วยอูฐเพื่อหาภรรยาให้อิสอัค แต่ยาโคบเดินทางด้วยเท้าเปล่า จากเบเออร์เชบา เพื่อหาภรรยาที่เมืองฮารานครับ คนใช้ของอับราฮัมมีของขวัญเป็นสินสอดมากมายแก่นางเรเบคา ยาโคบไม่มีอะไรติดมือมาเลยครับ หลังจากออกจากบ้าน มีเพียงเสื้อผ้าชุดเดียวเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมอิสอัค ส่งยาโคบเดินทางตัวเปล่า มีแต่ให้คำอวยพรเท่านั้นยาโคบไม่มีค่าสินสอดให้ครอบครัวของนางราเชลเลยครับ ลาบันพูดกับยาโคบว่าเราเป็นญาติกัน แต่หลานไม่ควรทำงานให้ลุงเปล่าๆบอกมาเถิด หลานต้องการค่าจ้างเท่าไหร่ ลาบันมีบุตรหญิง2 คน คนพี่ชื่อเลอา คนน้องชื่อราเชล เลอามีนัยตาเศร้าซึม ราเชลรูปร่างดี และก็ใบหน้างดงามครับ ยาโคบหลงรักราเชล เขาจึงบอกลาบันว่า ผมจะทำงานให้ลุง7 ปี เพื่อแต่งงานกับราเชล ลูกสาวคนเล็กของลุง ลาบันก็ตอบว่า ยกให้หลานก็ดีกว่ายกให้ชายอื่น หลานจงอยู่กับลุงเถิด แล้วเรื่องราวการใช้ชีวิตของยาโคบที่เมืองฮาราน จะเป็นไปอย่างไรต่อ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ